และพากันกินอาหารที่ถวายจนหมด จนพระสารีบุตรกลับมาพบว่าท่านยังไม่ได้ฉันอะไรเลย จึงเกิดสลดสังเวชสงสาร ในที่สุด ท่านพระสารีบุตรจึงต้องไปขอบิณฑบาตอาหารจากพระราชา และเมื่อนำมาให้พระโลสกติสสะฉัน พระสารีบุตรต้องยืนถือบาตรไว้อย่างนั้นไม่วางมือ เพราะกลัวว่าอาหารจะหายไปอีก มื้อนั้นเอง พระโลสกติสสะได้ฉันอาหารอิ่มเป็นครั้งแรกในชีวิต และหลังจากนั้นท่านก็นิพพานไปในวันเดียวกันนั้นเอง พระพุทธเจ้าได้เปิดเผยถึงเหตุผลเบื้องหลังชะตากรรมของพระโลสกติสสะว่า ในอดีตชาติสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านเคยเป็นพระภิกษุระดับเจ้าอาวาสที่ริษยาพระอาคันตุกะรูปหนึ่ง ที่เศรษฐีให้ความเคารพมากกว่า ท่านจึงแอบนำข้าวปายาที่เศรษฐีฝากไปถวายพระอรหันต์อาคันตุกะรูปนั้น ไปเททิ้งไว้แล้วเอาขี้เถ้ากลบปิดบังไว้ กรรมนั้นส่งผลให้ท่านต้องตกนรกหมกไหม้นับแสนปี และต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นยักษ์ที่กินซากศพ และสุนัขที่หิวโซอีกอย่างละห้าร้อยชาติ แม้เมื่อเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็ยังต้องเผชิญกับความอดอยากและโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้มาเป็นพระโลสกติสสะในชาติสุดท้ายนี้ เราจะเห็นได้ว่า ขนาดพระอรหันต์ยังมีวิบากกรรมที่ทำให้ชีวิตทุรักทุเรขนาดนี้ ตั้งแต่ทำกรรมทำลายภัตตาหารของพระอรหันต์แค่เพียงบาทเดียว และในชาตินั้นท่านก็สำนึกผิดแล้วด้วยนะ ท่านยังต้องตกนรกยาวนาน ทั้งยังเกิดเป็นยักษ์ สุนัขที่อดอยากอีก และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น คือขนาดพระอัครสาวกผู้เป็นที่เคารพอย่างพระสารีบุตร ยังไม่สามารถช่วยท่านได้ในเรื่องของปัจจัยสี่ เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า กรรมนั้นมีพลังยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดอย่างแท้จริง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับธรรมะชาดกในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ธรรมะ เก็บไว้ทบทวน เพื่อมาย้อนฟังได้ทุกโอกาส เพื่อยังจิตของเราให้ผ่องใส และเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ